สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ 4 ข้อต้องรู้ก่อนจะถวายน้ำบนหิ้งพระจะดีมีมงคล การถวายน้ำพระพุทธรูปบนหิ้งพระ หรือในห้องพระ เป็นสิ่งที่สังคมไทยปฏิบัติมาอย่างช้านาน ตามความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคน แต่การถวายน้ำและเปลี่ยนน้ำพระนั้นเป็นการบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นองค์ของพระรัตนตรัยแบบอามิสบูชา การถวายน้ำพระนั้นถือว่ามีอานิสงส์อย่างมาก ถ้าเข้าใจ ทำถูกต้อง สามารถพลิกชีวิตของเราให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ทันตาค่ะ น้ำที่เราบูชานั้น พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์นั้น ท่านไม่สามารถดื่มได้ เพราะท่านทั้งหลายเข้าสู่แดนพระนิพพาน ดังนั้นการบูชาด้วยน้ำจึงเป็นการบูชาน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้า ที่มีพระทัยต่อสัตว์โลกทั้งหลาย บูชาพระปัญญาธิคุณ พระกรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ เป็นการระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่เสมอค่ะ แก้วน้ำบนหิ้งพระไม่ได้เป็นเพียงของบูชาเท่านั้น แต่หากถวายน้ำพระอย่างถูกวิธี จะช่วยให้ได้รับอานิสงส์ที่ดีแก่ชีวิตด้วย แต่การถวายน้ำพระควรถวายกี่แก้ว จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันหรือไม่ ต้องกล่าวคำถวายอย่างไร มาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ 4 ข้อต่อไปนี้ต้องรู้ก่อนจะถวายน้ำบนหิ้งพระจะดีมีมงคล 1. เวลาและอานิสงส์การถวายน้ำพระ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการถวายหรือเปลี่ยนน้ำพระก็คือช่วงเช้า เวลา 6 นาฬิกาจะเสริมเรื่องโชคลาภที่ดี เวลา 6:30 น.จะเสริมเรื่องการเงินที่ดี เวลา 7 นาฬิกาจะเสริมเรื่องการงานที่ดี ทั้งนี้หากไม่สะดวกช่วงเวลาที่แนะนำก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ที่สำคัญคือไม่ควรถวายน้ำเกิน 10 โมง ถือเป็นการเริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคล ต้อนรับสิ่งดีๆในวันนั้น 2. ถวายน้ำพระใช้อะไรบ้าง น้ำที่ใช้ในการถวายน้ำบนหิ้งพระเป็นน้ำดื่มหรือน้ำประปาก็ได้ ถ้าใสสะอาดพอที่เราดื่มได้ เพราะน้ำสื่อถึงความสะอาดบริสุทธิ์ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตสดใส มีจิตใจเบิกบาน และแนะนำให้ถวายสามแก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดี นอกจากนี้สำหรับการถวายน้ำบนหิ้งพระ แนะนำว่าควรจะเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้ว แต่ไม่ให้ล้นแก้ว เพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนกับการเติมเต็มให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ 3. ควรเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันหรือไม่ เราควรเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดอยู่เสมอค่ะ เพราะการเปลี่ยนน้ำจะเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวัน โดยห้ามปล่อยให้น้ำแห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัด แนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวัน และควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอค่ะ เพื่อเสริมการเงินที่ดี ทั้งนี้หากไม่สะดวกถวายน้ำทุกวัน แนะนำว่าให้ถวายวันพระหรือวันพฤหัสบดี หรือตามวันเกิดเราเพื่อความสบายใจ แต่ที่สำคัญคือควรมีการถวายน้ำพระอย่าให้ขาดเท่านั้นพอ 4. วิธีและคำถวายน้ำบนหิ้งพระ วิธีถวายน้ำบนหิ้งพระ ในการถวายน้ำไม่จำเป็นต้องจุดธูปทุกวันค่ะ สามารถถวายแบบไม่ต้องจุดธูปได้เลย หากจะกล่าวให้เริ่มตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยบทสวดมนต์คำถวายน้ำพระ ดังนี้ อะระหะตาทีหิ นวะคุเนหิ สมันนาคตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอุทกังเทมิ พร้อมคำกล่าว ข้าพเจ้าขอถวายน้ำฉันนี้ แด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ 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 ข้อนี้จะสวดหรือไม่ก็ได้ค่ะ ตามความสะดวกของแต่ละคน แต่สิ่งที่ควรกระทำก็คือบอกกล่าวท่านด้วยวาจา ว่าได้ทำการถวายน้ำให้กับท่านแล้ว การถวายน้ำบนหิ้งพระนั้น ควรทำทุกวันในกรณีที่สะดวกค่ะ เพราะจะช่วยให้ได้รับอานิสงส์ที่ดี ทั้งการงานการเงินและโชคลาภ ลำดับต่อไปจะขอแนะนำการจัดหิ้งพระเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ หิ้งพระเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้าน ไม่ว่าจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ หรือย้ายเข้าบ้านใหม่ ก็มักจะมีพิธีเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้านตามความเชื่อของแต่ละบุคคล ดังนั้นสถานที่จัดวางหิ้งพระหรือตั้งหิ้งพระจึงควรเลือกที่ตั้งอันเหมาะสม หิ้งพระควรหันหน้าไปทางใด หิ้งพระควรหันหน้าไปทางไหน ตั้งหิ้งพระทิศไหนดี มีหลักการเลือกหิ้งพระอันเหมาะสมดังนี้ค่ะ 1. ตั้งอยู่บนที่สูงสะอาดสะอ้าน สาเหตุที่ต้องเลือกหิ้งพระอยู่ที่สูงเหนือศีรษะ ในที่นี้อาจจะตั้งอยู่บนชั้น2ของบ้านค่ะ เนื่องจากเป็นวัตถุเสริมสิริมงคล จึงไม่ควรอยู่ในระดับต่ำ ให้คนในบ้านเหยียบย่ำ อีกทั้งการตั้งอยู่ในตำแหน่งดังกล่าว ยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อพระพุทธรูปด้วย หากใครอยากติดตั้งหิ้งพระไว้บนฝาผนังบ้าน แนะนำว่าควรอยู่สูงจากพื้นอย่างน้อย 5 ฟุต ที่สำคัญบริเวณนั้นต้องไม่เป็นมุมอับ และมีไฟส่องสว่างให้เห็นชัดเจน ทั้งนี้ทั้งนั้นควรพิจารณาความสูงของหิ้งพระตามความสะดวกของผู้ที่ถวายเครื่องสักการะ หากเป็นผู้สูงอายุควรติดตั้งให้สูงในระดับที่เอื้อมถึง ไม่ควรต้องใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไปวางดอกไม้ธูปเทียน โดยควรอยู่ในระดับเหนือศีรษะที่เหมาะสมค่ะ 2. สถานที่จัดตั้งหิ้งพระต้องไม่รกรุงรังเปิดโล่ง บริเวณที่ตั้งของหิ้งพระต้องอยู่ในตำแหน่งที่เปิดโล่งไม่รกรุงรัง มีกองขยะสิ่งอัปมงคลอยู่ใกล้ๆ เพราะนอกจากจะบ่งบอกถึงความไม่เคารพแล้ว ยังอาจเป็นการเพิ่มพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาสู่บ้านค่ะ 3. เลือกตั้งหิ้งพระในตำแหน่งที่สงบ หิ้งพระควรตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สงบ ไม่มีเสียงรบกวนหรือเสียงจอแจ ดังนั้นจึงไม่ควรตั้งหิ้งพระบริเวณประตูเข้าออกค่ะ เนื่องจากเป็นจุดที่มีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในทางศาสตร์ของฮวงจุ้ยอาจส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยพบแต่ความวุ่นวาย หรือแม้แต่ใต้ขื่อใต้คาน ประตูหน้าต่างก็เช่นเดียวกัน หิ้งพระควรหันหน้าไปทางไหน ตั้งหิ้งพระทิศไหนดี ตามความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่ของคนโบราณ หิ้งพระควรหันหน้าไปทางใด ตั้งหิ้งพระทิศไหนดี จำเป็นต้องหันหน้าหิ้งพระไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศเหนือค่ะ สืบเนื่องมาจากทิศเหล่านี้เป็นอิริยาบถในการนั่งสมาธิของพระพุทธเจ้า ทั้งนี้ยังมีความเชื่ออีกว่าทั้งสามทิศจะนำความสิริมงคลมาให้ดังต่อไปนี้ หิ้งพระหันไปทางทิศตะวันออก เปรียบเหมือนทิศแห่งราชา มีความเชื่อว่าจะเกื้อหนุนเรื่องการงานให้กับเจ้าของบ้านและสมาชิกในบ้าน ทำอะไรก็จะปราศจากอุปสรรค ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หิ้งพระหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เปรียบเสมือนทิศของเศรษฐี ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจะดูดซับความร่ำรวยมั่งคั่งมาให้กับเจ้าของบ้าน และสมาชิกทุกคนในบ้าน ดังนั้นหากประกอบการงานทำมาค้าขายใดๆ ก็จะร่ำรวยรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป หิ้งพระหันไปทางทิศเหนือ เปรียบเหมือนเป็นทิศมัชฌิมาปฏิปทา คืออยู่ในระดับปานกลาง ไม่จนไม่เจ็บ พอเจอแต่ความสุขความเจริญ จุดอัปมงคลไม่ควรตั้งหิ้งพระ เมื่อรู้ถึงสถานที่และตำแหน่งในการตั้งหิ้งพระ หิ้งพระควรหันหน้าไปทางใด ตั้งหิ้งพระที่ไหนดี อันนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแล้ว ต่อไปมารับฟังจุดอัปมงคลที่ไม่ควรนำหิ้งพระมาตั้งเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีความเชื่อว่าจะนำพลังงานที่ไม่ดีมาสู่ตัวบ้าน ส่งผลให้คนในบ้านพบเจอแต่เรื่องไม่ดีค่ะ จะว่าไปมีตำแหน่งไหนบ้างมาติดตามรับฟัง 1. ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเปรียบเสมือนสถานที่ปลดทุกข์ ดังนั้นจึงไม่ควรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตั้งบริเวณดังกล่าว ประกอบกับของมงคลตามฮวงจุ้ย ถือว่าเป็นธาตุไฟ ห้องน้ำเป็นธาตุน้ำ หากอยู่ด้วยกัน จะนำความพินาศมาให้ 2. เหนือประตู แม้ว่าบริเวณประตูจะเป็นที่สูงก็ตาม แต่สาเหตุที่ไม่ควรวาง เนื่องจากตามหลักฮวงจุ้ยมีความเชื่อว่าจะทำให้พลังงานดีหลุดออกไป 3. คานบันได ขึ้นชื่อว่าคานบันไดก็บอกได้ว่าไม่ควรนำสิ่งของที่เป็นมงคลไปตั้ง เพราะเป็นการกดทับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 4. เสาลอย เสาลอยมีความเชื่อว่าบ่งบอกถึงสิ่งที่ไม่ควรนั่งแบบถาวรค่ะ ดังนั้นจึงไม่ควรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตั้ง
ค่ะ NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ